เล่น
พี่น้องกำลังหยอ่กกัน
นี กลิ้งกลิ้งนี่กลิ้ง กลิ้งรอบ
อะเจ้า มีความสุขนะคะ หลังพ่อกับแม่เลิกงานน้องก็ จะมาหยอกกันอยู่หลังบ้าน เล่นกัน กินอิ่มแล้วก็มาหยอกกัน สองพี่น้องนะคะ อิงฟ้าก็พลังเยอะ
<laughs> โดนโชค
กอดน้องอ่ะเนี่ย สู้ต่อไปลูก ฟันแหลมมากเลยนะอิงฟ้าเนี่ย นี่ก็ไม่ยอม อ้าว โดนแล้ว ไวนะคะ คล่องแคล่วว่องไวมาก อิงฟ้าแข็งแรงมากเลยนะคะ วันนี้น้องครบ 80 วันนะคะ สำหรับอิงฟ้า ก็ให้กินบาร์ฟมาแล้ว วันนี้พ่อเขาก็ เอาเป็นโครงไก่นะคะ ให้น้อง บดบดบดนะคะ ไม่มีเครื่องบดก็ต้องแบบ สับให้ละเอียด ก็ไม่ละเอียดมากเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ให้น้องได้ เคี้ยวเล่น เพราะว่าอิงฟ้าเขาไม่ชอบที่มันแบบ มันละเอียดมาก ร้อนแดดอะ แดดส่องอะ แต่ตรงนี้ มุมนี้ดีค่ะ เห็นน้องชัดเจนแต่ว่าแม่ร้อนมาก พลังเยอะนะคะ อิงฟ้าได้กินแล้วแต่ว่า พี่ยังไม่ได้กิน ทำให้แล้วแต่ว่าดู น้องนะยังไม่หิว ดูอิงฟ้า สู้นำโชคได้ไหม มิดละ
โดนกัดหัว
โดนละ
คาบหัวเลย หัวเล็กโดนคาบหัวเลย อมทั้งหัวเลย
<laughs> แต่นำโชคไม่ได้ทำน้องแรงนะคะ เพราะว่า นำโชคนี่เขาจะเป็นหมาที่เสียสละ หมาที่รักน้องๆ <laughs> นั่งทับเลย
<laughs> คล่อมเลย คล่อมเลย
ศึกนี้ใครจะชนะ คอยดูนะคะ
เดี๋ยวอิงฟ้าโตกันเถอะ
ตัวน้องนี่ 80 วันเนาะ นำโชคก็ เกิดวันที่ 1 กุมภา กุมภาปีไหนนะคะ ปี 64 เนาะ ตอนนี้ 65
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว 1 ปี ปีกว่าๆ เดี๋ยวรออิงฟ้าอีกสักเดือน 2 เดือนก่อน นำโชคก็สู้ไม่ได้ละ อิงฟ้านี่ไวค่ะ ตามที่เห็นเขาแบบ เล่นกันนะคะ อิงฟ้านี่พลังเยอะ หลบเก่งวิ่งไว แม่ร้อนขอหลบก่อน ดู
สู้มีถอยอะเดินอิงฟ้านี่
ถ้าเป็นคนก็ว่าเป็นมวยเนี่ย นำโชคเขาเป็นหมาไม่มีเพื่อนนะคะ เขามีน้องแป๊บเดียวน้องก็เกิดอุบัติเหตุรถชน
อิงฟ้า คาบคอเลย
เขาก็เลย ไม่ค่อยเก่ง เพราะเขาอยู่ ตัวคนเดียวตลอด ล็อกอย่างเดียวนะ เก่งจริงหรือพี่ยอมไม่รู้
กอดคอเลยดิเหยียบหน้าอก คล่อมเลยดิ แหมยังกับมวยปั้มเลย
ทิพย์ เอาเลยลูก เอาเลย เอาเลย นำโชคสู้ๆ นำโชคสู้ๆ ซื้อกระดิ่งให้น้องใหม่นะคะ กระดิ่ง ให้คนละอัน ตุ๊กตาก็คนละตัว เกิดอะไรขึ้น ไปแล้ว ฮะ เป็นอะไร
อะไรอาจจะบินเข้าปาก
ฮะ
นี่ไงโชคเหนื่อย ลิ้นห้อยแล้ว
เหนื่อย ข้าวก็ไม่ได้กิน น้ำก็ไม่ได้กิน
เนี่ยอิงฟ้ากระโดด
อิงฟ้าเติมพลังมาแล้วนะ
นี่นี่นี่
ได้กินบาร์มาแล้ว
นี่เอ้ นี่ นี่อิงฟ้า
แต่แรงไม่เยอะเท่าเมื่อวานนะคะ
ใคร
อิงฟ้า
เหรอ เดี๋ยวเราสักก่อน สู้เอาเร็วดูดู เหนื่อยพักยกก่อน
<laughs> สู้ต่อไหม
พักยกก่อน อิงฟ้า มาเลย ต่อ
ชอบเลย จัดเลย จัดเลย เหนื่อยแล้ว พักเบรกกันจ้า เติมพลังก่อน หิวน้ำ
เด็กๆนี่ชอบกินในหญ้านะ
บั้งไฟลูก
เด็กๆก็มันชอบหญ้าอย่างนี้นะ
ชอบกินหญ้าค่ะ
ดูมันเล่นหญ้า เราจะไม่มีกองดินนะ ลงทุนซื้อกองดินสักกองนึงเนี่ยโอ้โห
อิงฟ้าหันหน้ามา สาวสวย
เหนื่อยแล้ว
ปุ๊บแล้วก็กินหญ้าใหม่นะ เหนื่อยยัง ไปต่อแล้ว ไปแล้วจ้า
เอา ละก๊อกสองก๊อกสองยกสอง
สองเหนื่อยแล้ว ไม่ไหวแล้ว ขอปิดคลิปก่อน อย่ามากวนกระต่ายนะลูก ไปเอาอาหารให้กระต่ายก่อน นั่นไง